สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็คือวันปีใหม่ ผมหมึกแดงหม่อมหลวง sirichalermSvasti ผมเป็นลูกหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์นะครับเพื่อทุกคนไม่รู้ว่าผมเป็นใคร เพราะว่าใช้ชื่อหมึกแดงมาตั้งแต่ผมกลับมาจากเมืองนอกก็30 กว่าปีแล้ว ก็เลยวันนี้ขออนุญาตมาอวยพรวันปีใหม่ให้กับทุกท่าน เห็นหมอดูเขาบอกว่าปีหน้าจะไม่ดี แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องเป็นคนดีและสู้ไปด้วยกัน ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีๆ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จและประสบในความสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นตามที่พ่อจะพูดเนี่ยนะครับว่าความเจ็บอย่ารู้ได้ ความไข้อย่ารู้มี สวัสดีทุกยามสง่างามทุกเมื่อ นี่ไงครับ